여기 있는 동안엔 저한테 좀 의지해도 돼요.
안순경님 누구한테 의지합니까?
네?
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมบีนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีนะครับ Once Upon a Small Town แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันต่อนะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้รับชม Once Upon a Small Town นะครับ ผมขอแนะนำให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนเนาะ เพราะเนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการสปอย และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วเชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ Once Upon a Small Town ได้นักแสดงนำอย่าง Choo Young Woo นะครับมารับบทเป็นสัตวแพทย์หนุ่มฮันจียุน แล้วก็ยังได้ Park Soo Young นะครับหรือว่าจอยจากวง Red Velvet เนี่ยมารับบทเป็นเจ้าหน้าที่อันจายองนะครับ เรื่องย่อนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสัตวแพทย์หนุ่มจากกรุงโซลนะครับที่จับพลัดจับผลูต้องมาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ประจำหมู่บ้าน Hui Dong นะครับที่ซึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เนี่ยแตกต่างจากชาวโซลโดยสิ้นเชิงเลย และที่นี่เองเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสาวประจำหมู่บ้านนะครับที่ไม่ว่าเขาและชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ไหนหรือจะทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยเธอก็จะโผล่ไปในทุกๆที่เลย จนความรักเนี่ยมันก็เลยค่อยๆก่อเกิดขึ้นมาในใจของเขาทั้งคู่นะครับ Once Upon a Small Town นะครับเป็นมินิซีรีส์นะครับที่มีความยาวเฉลี่ยต่อตอนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีจำนวนตอนทั้งหมด สิบสอง ตอน สามารถหารับชมได้ใน Netflix นะครับ โดยเนื้อเรื่องในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเน้นหนักไปทางเรื่องราวความรักของคู่พระนางเป็นหลักนะครับก็จะเป็นเรื่องราวความรักตั้งแต่ตอนที่พระเอกเนี่ยย้ายมาประจำการที่โรงพยาบาลสัตว์ประจำหมู่บ้าน Hui Dong นะครับจนพวกเขาเนี่ยต้องร่วมงานกันบ่อยครั้งมากขึ้นจนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นมานะครับซึ่งในช่วง อี พี หลังๆเนี่ยพระนางเนี่ยเขาก็จะคลั่งรักกันหนักพอสมควรเลย ขนาดผมเป็นผู้ชายนะครับผมดูไปผมยังยิ้มตามไปเลยคือพวกเขาสองคนเนี่ยคือสวีทกันมากๆนะครับและซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็ยังให้กลิ่นอายที่คล้ายๆกับเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha ด้วยนะครับที่ต้องการจะถ่ายทอดวิถีชีวิตและความอบอุ่นของชาวบ้านในหมู่บ้าน Hui Dong นะครับแต่เนื่องจากเนื้อหาที่ค่อนข้างสั้นเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดเนื้อหาตรงส่วนนี้เนี่ยได้ดีเท่าที่ควรนะครับยังไม่ทันจะได้รู้สึกผูกพันกับหมู่บ้าน Hui Dong แล้วก็ชาวบ้านเลยซีรีส์ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อีกปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือปมบางปมเนี่ยที่มีการผูกไว้เนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขครับอย่างเรื่องแม่ของนางเอกเนี่ยที่ทิ้งนางเอกไปตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยจนทำให้นางเอกเนี่ยต้องถูกชาวบ้านเนี่ยหยิบเรื่องนี้มาเสียดสีนางเอกอยู่หลายๆครั้งนะครับก็ไม่ได้ถูกแก้ปมให้กระจ่างนะครับมีเพียงคำพูดเคลียร์ปมเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเขาเนี่ยคงมีชีวิตที่ลำบากก็เลยไม่ยอมส่งข่าวมา ซึ่งปัญหาข้างต้นที่ผมกล่าวมานะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยยังไปไม่สุดในหลายๆประเด็นนะครับยกเว้นเรื่องความรักของคู่พระนางนะครับที่เขาถ่ายทอดออกมาได้อย่างพอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมจะให้คะแนนที่ แปด คะแนนนะครับส่วนที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องราวความรักของคู่พระนางนะครับที่เขาถ่ายทอดออกมาได้อย่างพอดีพอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมชอบเนี่ยก็คือการที่เขาพยายามจะถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านในหมู่บ้าน Hui Dong ออกมาเนี่ยได้อย่างอบอุ่นเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากพอสมควรเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเขามีการยืดเวลายืดเนื้อหาในซีรีส์ออกไปแล้วก็ไปลง detail กับตรงเนื้อหาในส่วนนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยดูมีเอฟเฟกต์ต่อคนดูมากขึ้นนะผมว่า แล้วก็ในส่วนที่ผมไม่ชอบเลยนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือปมปัญหาเรื่องแม่นางเอกเนี่ยที่ไม่ได้รับการแก้ให้กระจ่างเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ผมไม่ชอบมากๆเลยแล้วก็เป็นปัจจัยหลักๆนะครับที่ผมนำมาใช้ในการตัดคะแนนนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกทั้งหมดของผมนะครับที่มีต่อ Once Upon a Small Town นะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความคิดเห็นตรงกับผมหรือว่าไม่ตรงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปอีกนะครับและสำหรับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ